นศุกร์ที่ 23 กันยายน 2520 ซ้ายมือวิชาน้อยพรทวีขวามือวิชิตลูกบางปลาสร้อยพิกัด 135 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี นี่คือฉลามขาวครับโค้งคำนับ วิชิตลูกบางปลาสร้อย และนี่คือยอดมวยอมตะวิชาน้อยพรทวีครับ ยกที่หนึ่งครับ วันที่พบกันนั้นวิชิตลูกบางปลาสร้อยกางเกงสีเข้มสูงยาวกว่าครับอายุ 26 วิชาน้อยอายุ 29 วิชาน้อยนั้นแหมทุกลูกครับ หนักแน่นแล้วก็โหด จิตใจนั้นเยี่ยม วิชิตนั้นจิตใจเยี่ยมแต่ว่ามีจุดเปราะที่ขาครับ พักหลังนี่ขาไม่ค่อยดี วิชาน้อยนั้นแชมเปี้ยนเข็มขัด3เส้นวิชิตนั้นเป็น แชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นไลท์เวทเป็นนักชกทีมชาติแชมป์เซียบเกมครับเดี๋ยวนี้ก็คือซีเกมและเคยไปชกโอลิมปิกด้วย มวยซ้ายฉายาคือฉลามขาวเป็นมวยเมืองชล วิชาน้อยนั้นมวยนนทบุรีนะครับ ดูวิชาน้อยครับลูกต่อเตะขานี่เหลือเกินจริงๆครับแล้วการไล่ต้อนมวยเนี่ยแม่ อำมหิตมากดูครับต่อทั้งพับนอกพับในครับ ดูครับตอดไปเรื่อยวิชิตพยายามจะถีบครับไม่ให้เตะกราดข้างล่างง่ายๆแข้งซ้ายหมัดซ้ายวิชิตดีมาก ดูวิชาน้อยครับ การมวยนี่ใกล้ๆวิชิตพยายามถีบเอาไปไกลระวางแข้งซ้าย เป็นมวยที่ออกอาวุธสวยงามทั้งคู่ครับวิชาตอดข้างล่างอีกแล้วเผลอก็ต่อยบนครับต่อยคมด้วยนะครับวิชาน้อยนี่อาวุธทุกลูกแน่นไปหมด และวิธีลุกไล่ข่มขวัญนี่เหลือเกินจริงๆดูครับ ตอดไปเรื่อยเผลอไม่ได้ครับ หมดยกที่สอง ยกที่สามชมกันต่อครับ วิชาน้อยนั้นเตี้ยกว่าเยอะแต่ว่าแบนกว่าหนากว่านะครับ เดินไปเรื่อยครับ ระวังล่างขึ้นบนระวังบนเตะล่างแม่แกมีหลายอย่างครับหมัดของวิชาน้อยก็คมด้วยนะครับดูเดินครับ การต้อนมวยการไล่มวยเนี่ยวิชาน้อยนี่ถือว่าระดับพระกาฬคนหนึ่งทีเดียวครับ แล้วก็การตีหน้ายักษ์การออกอาวุธขู่การเก็บอาการนี่ น่ากลัวครับคู่ต่อสู้เจอกับวิชาน้อยนี่ถ้าหากว่าหัวใจไม่เต็มร้อยนี่ยืนไม่ได้ครับแรงจะหายไปหลายส่วนทีเดียว เดินทื่อจริงๆครับดูครับ มีทั้งล่างทั้งบนครับเผลอก็ต่อยบนเผลอก็เขี่ยล่างชิดพยายามเตะแล้วคาเอาแล้วครับเริ่มจะโดนเจาะยางแล้วนะครับ ทั้งพับนอกพับในโคนขาข้างซ้ายครับดูครับโดนขาข้างซ้ายนี่ครับชักจะโก่งตัวแล้วครับเอาแล้วครับต้องยกบังแล้วครับนี่ครับ โดนเยอะๆไม่ได้ครับวิชาน้อยนี่ดูครับพยายามเน้นพิชิตพยายามจะแทงเหมือนกันนะครับวางแข้ง ทั้งถีบทั้งวางแข้งทั้งบังแล้วก็ไม่มิดครับดูครับพยายามจะวางแข้งแล้วยกบังเอาไว้ดูครับเอียงข้างด้วยนะครับวิชาน้อยแกก็ตอดไปเรื่อยค้ำแล้วดูครับวิชิตพยายามจะออกอาวุธเหมือนกันนะครับแข้งซ้ายและยันด้วยแขนขวาแล้วก็เตะด้วยแข้งซ้าย แต่วิชาน้อยนี่ก็เดินแล้วก็ดันไปด้วยดูครับเผลอก็ต่อยบนแล้วกราดล่างดูครับเตะกราดตลอดเวลา เป็นมวยที่เตะเจาะยางเก่งมากครับดูครับมีอาวุธนำคือเตะกราดแล้วเผลอก็ต่อยดูครับเอาอีกแล้วครับ วิชิตเริ่มจะเจ็บแล้วครับพยายามจะสาดแข้งซ้ายบังไม่ให้เตะกราด ยกบังเอาไว้วางแข้งเหมือนกัน แม่แต่วิชาน้อยแกยืดหยุ่นเก่งจริงๆครับดูครับแล้วเดินเร็วเดินแข็งด้วยนะครับผลักออกไปครับ กรรมการพันตำรวจโทวีรวัฒน์หิรัญยเลขาห้ามออกมาครับปัจจุบันนี้เกษียณไปแล้วครับเกษียณที่พลตำรวจตรี วิชิตพยายามจะสาดแข้งซ้ายครับ แข้งที่เป็นเป้าเตะเจาะยางนี่แหละครับ แม่แต่วิชาน้อยนี่แกเดินเร็วนะครับเดินเร็วแล้วออกอาวุธเร็ว อาวุธเอาแล้วครับเริ่มเตะหลุดแล้วครับระแวงแล้วครับ เตะหลุดบ่อยๆนี่ใจหายนะครับ ดูครับพยายามจะยกบังเหมือนกัน บังสวยด้วยนะครับ แต่ว่าวิชาน้อยนี่ ออกมาหลายทางดูครับเริ่มจะดึงให้เตะหลุดให้ระแวงแล้วครับวางแข้ง เป็นมวยที่ ต้อนน่ากลัวคนหนึ่งครับดูครับวิชิตโดนที่โคนขาซ้ายก็เตะเริ่มจะหลุดอีกแล้ว หัวจิตหัวใจวิชิตนั้นใช้ได้ครับแต่แหมมีจุดเปราะที่ขานี่นะครับดูครับโดนแล้วครับ พอโดนแล้วแกรุกเร็วด้วยนะครับเอาแล้วโอ้ยเจ็บแล้วครับเจ็บแล้วก็วิ่งใส่เลยครับเอาแล้วครับ หล่นเลยครับ กรรมการไม่นับครับ ดูวิชาน้อยครับหมดยกพอดี ว่า เวลาได้แล้วเนี่ยแหมไม่เคยพลาดนาทีทองเลยนะครับ วิชิตเริ่มระแวงดอกนี้โคนขาซ้ายครับเจ็บเลยครับพยายามจะยกบังและถีบออกไป เดียวกันถูกต้องตามตำราครับแต่ว่าการรุกของวิชาน้อยเนี่ยรุกเหลือเกินครับดูครับ เตะต้องโกงตัวหนีเลยครับ เผลอก็ต่อยบนครับพอระแวงล่างต่อยบนดูครับดูการรุกไล่ ดูแข้งขวาดอกนี้ครับเจ็บเลยครับถอยขยเยกเลยนะครับ วิชาน้อยเห็นครับวิ่งชาร์จเลยแล้วดอกนี้ครับล้มทั้งยืน จุดเปราะอย่างนี้ครับมีให้เห็นไม่ได้ครับวิชาน้อยนี่เห็นไม่ได้เห็นแล้วโจมตีทันที วิชิตจะแก้ยังไงครับ ยกที่สาม วิชาน้อยนี่เดี๋ยวนี้นี่ถือว่าเป็นระดับอภิมหาเศรษฐี เป็นเอเย่นขาย เบียร์สิงห์ที่เมืองนนท์ครับ ภัตตาคารลอยน้ำให้เช่า สามล้อปั่นอีกแหมเกือบ100 คัน วิชิตพยายามเดินครับเดินแล้วครับถอยไม่ได้ ผลักแล้วแทงนี้สวยมากนะครับ วิชิตพรายนันท์หรือว่าวิชิตลูกบางปลาสร้อยก็ ฐานะก็ใช้ได้นะครับมีกิจการทำไอติมยี่ห้อฟ้าไทยขายที่เมืองชล เป็นสมาชิกสภาเทศบาล เมืองชลด้วยนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในวงการมวยครับเป็นเทรนเนอร์ใหญ่ของ ค่ายเจเชนซึ่งเป็นน้องชายวิชิตนี่นะครับมีเทรนเนอร์ใหญ่ของสิงห์ดำเขาเป็นเทรนเนอร์ใหญ่ของค่ายลูกบางปลาสร้อยไพรอันนันท์ แหมวิชาน้อยก็ตอดไปเรื่อยครับวิชิตพยายามจะเดินแล้วนะครับเอาแล้วครับแทงกระโดดอัปเปอร์คัตหมัดหน้า ดูครับหมัดของวิชาน้อยนี่1 2 3เผลอก็ไม่ได้ครับมีหลายอย่างเหลือเกิน โดนตอดอยู่เรื่อยครับ วิชิตก็มาหัวจิตหัวใจไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แต่ว่านักมวยอย่างว่าครับที่ใจเอาแต่ว่าสังขารมันไม่เอานะครับมีมวยเยอะนะครับที่หัวจิตหัวใจเนี่ยแหมเหี้ยมหาญเหลือเกินแต่ว่า มีจุดเปราะครับพอมีจุดเปราะเนี่ยมาคู่สู้ก็โจมตีได้ง่ายดูครับเผลอก็ต่อยแบบไม่ต้องง้างมากด้วยครับบางทีวิชาน้อยเผลอก็จิ้มไปตรงๆ ดูครับดูลูกตอดของแกครับเร็วมากเป็นมวยที่ตอดขาได้เร็วมากที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับแป๊บแป๊บแป๊บยังกับฟ้าแลบทีเดียว วิชิตเอาแล้วครับพยายามจะยิงหมัดแบบสากลแล้วครับ หมดยกที่สี่ วิชิตชักท้อๆเหมือนกันมาแข็งเหลือเกินครับวิชาน้อย ตรงนี้วางแข้งซ้ายแล้วดันแทงตรงนี้ครับดูนะครับลูกดันเข้าเชือกแล้วแทงแรงมากแต่วิชาน้อยแกเก็บอาการเก่งเหลือเกินครับดูครับดันนะครับ ดอกนี้แรงนะครับ แต่วิชาน้อยนี่ แข็งเป็นหินจริงๆยกสุดท้ายครับ ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้วครับ ไหม้ไปหมดแล้วครับคนผิวขาวนี่โดนเตะไหม้จริงๆครับ เป็นมวยที่ footwork ด้วยปลายเท้าดีเหลือเกินครับวิชาน้อยนี่เท้าเหมือนกับติดสปริงทีเดียวครับ ดูครับดูตอดดูครับพับนอกพับในแป๊บแป๊บดูครับเผลอไม่ได้ วิชิตนี่พอโดนเตะขานี่มานักมวยนะครับไม่จะอาจจะเป็นวิชิตหรือใครครับเตะขาจนขนาดยืนไม่อยู่ขากระเพลกกระเพลกนี่มายืนลำบากศูนย์มันเสียครับ ดูครับ แล้วเป็นมวยที่กาดมวยนี่ก้มหน้านี่คางนี่ติดหน้าอกนะครับวิชาน้อยนี่ การจะต่อยคางกันนี่ลำบากครับดูครับกาดมวยซ่อนคางไว้ที่หน้าอกเลยนะครับ ถีบยันเอาไว้ วิชิตลำบากเลยครับดูครับเผลอก้าวเข้ามาดูแกหมุนครับ ระดับซือแปรเรียกอาจารย์จริงๆวิชาน้อยนี่ มวยสมัยนี้นี่ไม่ค่อยตอด โดยการเตะกราดพับนอกพับในของแบบของวิชาน้อยนะครับมีน้อยคนพักหลังที่มาใช้ก็วีรพลสะพรมเลยครับที่ใช้จะ เผลอไม่ได้ครับ พับนอกพับในพับนอกพับในโดนไม่กี่ทีครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ชักขาหนีนะครับ ยืนไม่ติด ดูออกหมัดเร็วครับ ทั้งล่างทั้งบนไม่รู้มาทางไหน วิชิตลำบากดูครับ ถีบยันบ้างแยบบ้างตอดบ้างเผลอก็ไม่ได้ครับดูครับแล้วมีขู่ด้วยนะครับมีวิ่งขู่ด้วยดูครับ สังเกตซ่อนคางครับซ่อนคางไว้ที่หน้าอกก้มหน้าตลอดครับต่อยแบบนี้ต่อยเข้าคางลำบากครับต่อยแล้วแฉลบหมดครับ โดนหน้าผาก แฉลบไปทางอื่นหมด ไม่เข้าคางโอ้โหเผลอก็มีแยบเล่าฮุบ หมดยกครับ วิชิตก็ยอมแพ้แล้วครับดูลักษณะว่าโค้งคารวะเลยครับ วิชาน้อยพรทวีครับเป็นฝ่ายชนะ